สวัสดีครับผมครับผมสวัสดีพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมมื้อนี้มาพ้อกับแอดนะครับเช้าวัน
เศร้าเสียง
ที่สิบเก้าครับผมนะครับมื้อนี้แอดเข้ามาติดตามตอนแนวทางของ พระอาจารย์ไข่ครับผม นะครับ แต่ว่า นะครับ ก่อนอื่นครับผม อ่าพอดีเมื่อวานนี้เนาะแอดลงคลิปของ คุณป้าดวงเฮงนะครับคลิปความฝันคุณป้าดวงเฮงฝันตองวดไปครับผม มี เอฟ ซี หลายๆท่านคอมเมนต์เข้ามานะครับซึ่งแอดอ่านเบิ่งคอมเมนต์แล้ว นะครับกะ มีหลายท่านนะครับที่บ่ได้ฟังคลิป อย่างละเอียดนะครับคอมเมนต์เข้ามา อ่าก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะครับเอาก็ประมาณว่าบ่ค่อยดีปานใดนั่นล่ะ นะครับเดี๋ยว คลิปก่อนอื่นแอดขอชี้แจงจักหน่อยครับผม นะครับ ข้อแรกครับผมหลายๆท่านยังมีความสับสนเนาะระหว่าง ป้าดวงเฮงกับแม่ดวงเฮงครับผม นะครับ แม่ดวงเฮงเนี่ยอยู่ระยองครับเวลาแอด เอาแนวทางมาลงคลิปก็จะโทรสัมภาษณ์เพิ่น นะครับแม่ดวงเฮงเนี่ยอยู่ที่ระยองนะครับที่เพิ่นฝันปูตะปะเขามาบอกหวยนั่นแหละแล้วก็แม่ดวงเฮงเนี่ยจะมีเลขลับสายด่วนนะครับเลขลับสายด่วนเป็นของแม่ดวงเฮงนะครับเด้อเป็นคนที่ให้แนวทาง นะครับบางคนยังสับสนอยู่ระหว่างแม่ดวงเฮงกับป้าดวงเฮงครับส่วนป้าดวงเฮงเนี่ย คือ เพิ่นเป็นคนดวงดี นะครับให้ว่าถูกหวยต่อเนื่องมางวดนี้เป็นงวดที่สิบห้าครับผม นะครับป้าดวงเฮงจะมีแค่ตัวเลขความฝันครับผม นะครับ เพราะฉะนั้นมาป้าดวงเฮงกับแม่ดวงเฮงคนละคนกันครับ นะครับอันนี้คือข้อแรกครับ ข้อที่สองครับในส่วนของคอมเมนต์ครับ หลายท่านคอมเมนต์มาบอกว่าเอ้า ถูกตรงใดหาหนึ่งเก้า นะครับเบิ่งในคลิปดูทุกคลิปไม่เห็นบอกห้าหนึ่งเก้าสักครั้ง นะครับอ๋อแม่ดวงเฮงนะครับ งวดที่ผ่านมา เพิ่นบ่ได้ เลขลับสายในสายด่วนมากครับผมมีเฉพาะตัวเลขความฝันที่ฝันว่าได้จับกบซีโตครับ แล้วเพิ่นให้เลขตัวเดียวคือเจ็ดสี่เก้า เจ็ดสี่เก้าเป็นตัวเลขของแม่ดวงเฮงครับผมซึ่ง เพิ่นฟันเม็ดเดียวเลยครับ เจ็ดสี่เก้านะครับก็เข้าล่างคือเจ็ดสี่ครับผม นะครับ สี่เจ็ดอ่าออกล่างสี่เจ็ด นั่นคือแม่ดวงเฮงครับผม ส่วนป้าดวงเฮงครับคลิปที่แอดลงไปครับในคลิปครับแอด เว้าอย่างละเอียดเลยว่าที่คุยกับป้าเนาะ เลขที่ป้าตีความฝันให้งวดที่ผ่านมาบ่ถูกครับป้าก็บอกว่าตีความฝันบ่ถูกนะครับบอกเลข เอฟ ซี บ่ถูกครับสองงวดแล้ว นะครับนั่นคือใจความที่คุยกันในคลิปครับ บ่ได้บอกเลยว่า ป้าดวงเฮงเนี่ยให้เลขหาหนึ่งเก้าครับ นะครับอันนี้แอดขอทำความเข้าใจครับ เอฟ ซี ใหม่เนาะ นะครับอาจจะเข้าใจผิดเนื่องจากว่าบางท่านอาจจะบ่ได้ฟังครับผม อาจจะเลื่อนไปเบิ่งเอาแค่ตัวเลข ที่จดให้ครับบ่ได้ฟังรายละเอียดการพูดคุยสนทนากัน นะครับเราก็เลยเข้าใจผิดนะครับ เข้าใจผิดนะครับอาจจะเห็นแค่พาดหัวไปว่าห้าหนึ่งเก้าถูกเป็นแสน นะครับ ที่บอกว่าถูกเป็นแสนเนี่ย ป้าดวงเฮงถูกหวยครับเป็นแสนกาที่จริงกะบ่ถึงแสนหรอกขาดอยู่นิดเดียวครับ อันนี้คือเป็นถูกอีหลีครับถูกสามตัวตรงห้าหนึ่งเก้า นะครับแต่แอดกับบอกอยู่ในคลิปว่าคุยบอกอาถามป้าป้า สองงวดแล้วแต่บอกอาตีความตีความฝันบ่ถูกกันตีความฝันให้แนวทางตัวเลขให้ เอฟ ซี บ่ถูกลงคลิปไปบ่ถูกมาสองงวดแล้ว นะครับแต่ว่าป้าซื้อ นะครับตอนที่เพิ่นซื้อเนี่ยเพิ่นลงทุนเนี่ย เพิ่นถูกครับ นะครับ ก็เป็นเรื่องปกติครับนี่คือถึงบอกว่าบุญไผบุญมั่นครับ นะครับ ช่วงที่พูดคุยกันในคลิปเนี่ยอาจจะคิดว่าออกว่าจะตีเลขจังไหน นะครับแต่ว่าตอนที่เพิ่นไป ลงทุนเนี่ย เพิ่นกับสินั่งพิจารณาวิเคราะห์ความฝันของเจ้าของไม่ใส่สมาธินั่งอยู่เงียบๆประมาณนี้เพิ่นอาจจะ เอาง่ายๆครับผมคือดวงเพิ่นดีเนาะ ถูกก็ถูกครับผม บอกถูกแอดก็บอกว่าบอกถูกบอกว่าถูกแอดก็บอกว่าบอกว่าถูกนะครับเพิ่นบอกว่าถูกแต่ว่าเพิ่นซื้อถูก แอดก็บอกไปตามนั่นครับผม นะครับอันนี้ก็คือทำความเข้าใจกันไหมเนาะนะครับสำหรับท่านที่บ่ได้ฟังรายละเอียดในคลิปนะครับ แต่เบิ่งที่แอดพาดหัวไปแล้วเป็นคอนเทนต์ จับเอาแค่ตรงคอนเทนต์ นะครับบ่ได้ฟังรายละเอียดเอา <laughs> บอกมาสัญญาเลยนะครับจังใดกะให้ฟังจักหน่อยเนาะครับเนาะ มานี่ในส่วนของตัวเลขอาจารย์ไข่ล่าสุดครับผม ต่องวดอาจารย์ไข่ฝันนะครับ เทวดาที่มาประชุมในโบสถ์ ก่อนจะกลับเพิ่นบอกว่าอย่าลืมวันเกิด นะครับ หลังจากนั้นพระอาจารย์ เพิ่นกะมีหมู่มาชวนมีมาชวนธุดงค์ไปลาวครับ กะธุดงค์ไปประเทศลาวพอดีไป ในฝันครับผม ว่า เขาจะออกหวยลาวนะครับ ในฝันพระอาจารย์ก็เลยไปซื้อหวยลาวถูกหกโตครับ ก็คือวันเกิดของเพิ่นนี่แหละวันเดือนปีเกิดนี่แหละครับหนึ่งหกศูนย์หกหนึ่งเจ็ดครับ แต่ว่า <laughs> แอด จัดเล่าว่านี่ครับผม
ง่ายเมื่อ
หงายเงิบครับผม กับว่าหูคือกันเนาะก็คือความฝันซื่อๆครับผม เฮากา ตีตามความฝันเราคิดว่าเอ๊ะหรือว่ามันจะออกหวยเล่า นะครับ ก็บ่ออกครับ นะครับ ล่าสุดครับผม เมื่อคืนนี้ครับพระอาจารย์ไทยฝันครับฝันสั้นๆแต่ได้ใจความครับปูมาครับผม มาแบบโอ้ยปูร่างใหญ่ ตัวดำล่ำสันครับผมร่างใหญ่ตัวดำล่ำสันหล่อเหลาเอาการนะครับเนาะ <laughs> ลักษณะของปูครับปูพุ่มใหญ่ที่มันอยู่นี่ครับ มาแบบบ่ว่าจาครับผม ยื่นให้ใบเดียวครับ อาจารย์ไข่รับเอามาครับผม ปกติปูผู้มันมาเนี่ยเพิ่นจะมีเสียงมากครับผมแต่ว่าเมื่อคืนนี้ยื่นให้อันเดียว แต่ว่าที่ลักษณะเห็นในฝันเนี่ย ร่างใหญ่ตัวดำล่ำสันเนี่ย ก็คือเป็นลักษณะของปูที่เพิ่นอยู่นี่ นะครับ พระอาจารย์ไข่รับมาใบที่เพิ่นยื่นให้ครับกระดาษ เปิดออกครับผมพี่น้องครับโอ้ยอาจารย์ไข่อ้อยไอ้ยา บ่มีตัวเลขครับผม <laughs> บ่มีตัวเลขครับแต่ว่า เป็นตัวหนังสือครับ หอหอปอครับผม อาจารย์ไข่งงหนักครับบาทนี้ ปกติเนี่ยจะเป็นตัวเลขมากครับผมแต่รอบนี้ไม่ได้พูดแต่ยื่นให้หอหอปอ เปลี่ยนเป็นรูปแบบใหม่อีกแล้วครับผมนะครับ เกิดไปคือหนึ่งหกครับ หอหอปออ้าวสิจับจังไหนลำบากนี่พระอาจารย์สนอก คำว่าหอนี่เป็นได้ทั้งห้าทั้งหกครับผม ห้าห้าแปดห้าหกแปดหกหกแปดหกห้าแปดเป็นได้หมดครับผมแต่ว่าปอนี่มีตัวเดียวคือแปดครับ มานี่ก็เอ๊ะ
เออมันกู โอ้ยมันบ้าแล้ว
เมื่อกี้เห็นไหมครับ แอปขนหัวลุก ดำๆอยู่ตรงมุมครับผม ที่นั่งอึ้งไปเมื่อกี้กำลังพิจารณากำลังมองว่าคืออีหยังก็เลยเหลียวหาเบิ่งครับผม โอ้ยขนคิงลุกนึกว่าอีหยัง บัดใดแท้แมงวัดมาจับกล่องกล่องครับผม โอ้ยเนาะ เอา ขออภัยหลายๆครับผม โอ้เห็นดำๆมืดๆอยู่ตรงมุมแอด กำลังคิด เอ๊ะ ผมเป็นปูมากกับวันมาเนาะเบิ่งคักๆแมงวันจับอยู่ตรงกล้องครับมันเป็นดำๆก็เลยเหลียวบ่เห็นนะครับเอามานี่พระอาจารย์เพิ่นก็เลยว่าหอหอปอจะแปลจังไหนดีครับผม พระอาจารย์เพิ่นแปลให้ตัวเดียวครับ ตัวนี้นะครับเด้อ พระอาจารย์เขียนสีแดงมาครับ
เลือกแต่เอาเขียนเขียนรถ
เอาสีแดงมาครับน้องจังหมาน
มักชอบยังไงก็เขียนเอา
นี่ครับผม หอหอปอครับผมพระอาจารย์แปลเป็นตัวนี้ครับผม นะครับ ห้าหกแปดครับ นะครับห้าหกแปด นะครับนี่คือตัวเลขที่พระอาจารย์แปลให้จากหอหอปอครับผม ส่วน เอฟ ซี ท่านใดนะครับมีความคิดเห็นแตกต่างครับผมจะแปลเป็นตัวใดนะครับ ได้เน้นๆตัวใดมาก นะครับ แสดงความคิดเห็นมากครับแตกต่างกันหอหอปอเนี่ยคิดว่าจะเป็นตัวใดนะครับคิดตรงกันกับพระอาจารย์บอนะครับพระอาจารย์คิดว่าห้าหกแปดครับ นะครับ แต่แอดก็คิดว่าที่พระอาจารย์แปลห้าหกแปดเนี่ย คงจะมีที่มาที่ไปครับ นะครับถ้าไม่มีที่มาที่ไปเนี่ย จะไม่ได้ ตัวตัวเลขเม็ดเดียว นะครับ แต่ว่าถามพระอาจารย์พระอาจารย์กัน ยังบ่บอกครับผม นะครับที่มาที่ไปเนี่ย เขียนเอาตามนั่นแหละเอาสั่น แอดกับ เหมือนแนวสิเว่าเนาะพระอาจารย์คุณว่าจังสั่นครับผม เอานี่คือตัวเลขสามตัวเม็ดเดียวห้าหกแปดครับส่วนตัวเลขสองตัวครับฝันต่องวดครับผมพระอาจารย์จับแค่ตัวเดียวนะครับ อย่าลืมวันเกิดนะครับพระอาจารย์จับตัวนี้ครับ หนึ่งหกครับผม ก็คือตัวที่ขีดเส้นใต้สีแดงนั่นแหละครับผมเป็นวันเกิดของพระอาจารย์ครับผม นะครับ หอหอปอคือห้าหกแปดนะครับแล้วก็ที่บอกว่าอย่าลืมวันเกิดก็คือหนึ่งหกครับ นะครับนี่คือสรุปตัวเลขของ อาจารย์ไข่นะครับณวันที่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม นะครับสามตัวห้าหกแปดสองตัวหนึ่งหกครับ เอากะ เอาไปพิจารณาครับผม นะครับถ้าเห็นต่างจังไดนะครับ ชอบตัวใดนะครับ ในส่วนของวันเกิดหนึ่งหกศูนย์หกหนึ่งเจ็ดเนี่ย อาจารย์จับให้หนึ่งหกตัวเดียวนะครับให้ เอฟ ซี ท่านใดชอบตัวอื่นก็ลองไปจับเบิ้งนะครับเนาะในส่วนของปริศนาหอหอปอพระอาจารย์แปลให้ห้าหกแปดครับ ถ้าบ่มักตัวนี้ชอบตัวอื่นนะครับหรือมีความคิดเห็น แตกต่าง นะครับกับ แสดงความคิดเห็นมาได้ครับผมนะครับ เอากับสำหรับคลิปนี้ครับผม สรุปตัวเลขอาจารย์ไข่นะครับสองคืนผ่านมาแล้วหลังจากหวยออกครับผม สามตัวเม็ดเดียวสองตัวเม็ดเดียว นะครับฝากไปพิจารณาไปก่อนครับหลังจากนี้ก็รอความเคลื่อนไหวต่อไปเนาะว่าปูเพิ่นจะมาเน้นมาย้ำบอนะครับอย่างตัวเลขหนึ่งเก้าเนี่ย ปูย้ำถึงสามรอบครับงวดที่ผ่านมาครับ รอบแรกปูเอาตัวเลขมาให้ก่อนนะครับ เอาตัวเลขมาให้ ก็คือหนึ่งสี่ หรือหนึ่งเก้า นะครับ เลขหนึ่งนี่ชัดเจน อ่าเลขสี่เนี่ยบ่ชัด เบิ้งจังหนึ่งเป็นเลขเก้าเบิ้งจังหนึ่งเป็นเลขสี่ครับสุดท้ายแล้วออกหนึ่งเก้าครับเป็นเลขเก้านะครับรอบที่สองที่เพิ่นมาบอก เพิ่นบอกว่ามันบอกถูกแล้ว ที่มันบอกนั้นถูกแล้วนะครับซึ่ง ก็คิดเห็นไปต่างๆนานานะครับพระอาจารย์ก็คิดว่าที่มันบอกถูกแล้วก็มีอยู่สองอย่างคือที่เอามาบอกแปดศูนย์ห้าครับ นางฟ้าบอกไว้ห้าเจ็ด นะครับ แต่สำคัญครับความคิดเห็นของ เอฟ ซี ครับคอมเมนต์มาครับ แอด ที่ปูบอกว่าที่มันบอกถูกแล้วนะหมายถึงแอดบอกที่แอดบอกว่าสี่หนึ่งเก้า เก้าหนึ่งสี่นี่บ่ให้ทิ้งเลขฝันตองวด เอฟ ซี ไปจับจุดตรงนี้ครับ แอดจะเอ๊ะ นั่นแหละครับ ก็เลยเว้าถึงสามประเด็นคำว่ามั่น นะครับพูดถึงตัวเลขในสามส่วนนี้สุดท้ายปู่มาย้ำเป็นครั้งที่สามครับปู่อาจจะเห็นว่าเอ้ยยังพากันสับสนอยู่ ปู่มาย้ำเป็นครั้งที่สาม เอาตัวเลขมาให้ครับบอก อ่า มากลับตัวเลขให้จากเก้าหนึ่งสี่เป็นสี่หนึ่งเก้าบอกว่าเก้าอยู่ข้างหลัง นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ปู่บอกที่ออกก็คือหนึ่งเก้าครับผม นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ฟังแอดกับพระอาจารย์เว้าความฝันนะครับเนาะ เอฟ ซี หลายๆท่านที่เพิ่น จับใจความแล้วก็ไปแปลเอาครับเพิ่นถูกนะครับหลายท่านถูก ห้าหนึ่งเก้า สามตัวตรงเพราะว่าไปจับเอาความฝันที่บอกว่าห้าสิบเก้านาทีแล้ว ที่กลับแล้วนะครับเพิ่นก็เอาห้าหนึ่งเก้า นั่นแหละครับนะครับ เพราะว่าเพิ่นฟังละเอียดแล้วเพิ่นก็จับไปตีเอา ครับผม เอาสำหรับคลิปนี้แอดฝากไว้แค่นี้ครับผมเดี๋ยวจังไหนกันรอติดตามความเคลื่อนไหวต่อไปเนาะครับเนาะครับขอบคุณครับผม